ประวัติความเป็นมาของอาหารจีน อาหารจีนหมายถึงอาหารที่ประกอบขึ้นตามวัฒนธรรมของชาวจีน ซึ่งรวมทั้งจีนแผ่นดินใหญ่ ไต้หวัน และฮ่องกง ซึ่งมีหลากหลายชนิดตามแต่ละท้องถิ่น โดยทั่วไปนิยมรับประทานอาหารจานผักและธัญพืชเป็นหลัก นอกจากในราชสำนักที่จะมีอาหารประเภทเนื้ออาหารที่รู้จักกัน เช่น ก๋วยเตี๋ยว ติ่มซำ หูฉลาม กระเพาะปลา วัฒนธรรมการกินเป็นการกินร่วมกันโดยใช้การกินหลักคือ ตะเกียบ อาหารเสฉวน เป็นอาหารจีนที่ใช้เครื่องเทศและของป่ามาก เครื่องปรุงที่เป็นเอกลักษณ์คือพริกหอมหรือพริกเสฉวน เป็นอาหารรสจัดรวมทั้งรสเผ็ดร้อน ใช้เต้าชี่เป็นเครื่องปรุง มีเครื่องเทศมาก อาหารที่มีชื่อเสียงคือซุปเสฉวน อาหารกวางตุ้งเป็นอาหารจีนที่เด่นด้านการใช้เทคนิคการปรุงเพื่อคงความสดใสของอาหารมากที่สุด มักใช้น้ำมันหอมและผักมาก
อาหารไหหลำ อาหารส่วนใหญ่มีเต้าเจี้ยวถั่วเหลืองและถั่วดำเป็นเอกลักษณ์พิเศษ และใช้น้ำส้มปรุงรสได้ โดยทั่วไปจะมีชนิดอาหารคล้ายอาหารจีนแบบอื่น ๆ แต่จะมีรสชาติและหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น ขนมไหว้พระจันทร์แบบไหหลำจะมีไส้น้อยกว่าแบบอื่น และบะจ่างแบบไหหลำก็จะเน้นข้าวเหนียวมากกว่าแบบอื่น อาหารที่มีชื่อเสียงคือ ขนมจีนไหหลำ อาหารปักกิ่งเน้นการทอดที่กรอบและนิ่มนวลแต่อาหารไขมันค่อนข้างสูง ทั้งนี้เพราะภูมิอากาศที่หนาวเย็น อาหารสัวเถาเน้นในการตุ๋นและเคี่ยวเปื่อย รสชาติของอาหารที่เปื่อยนุ่มจนแทบละลายเมื่อถูกลิ้น อาหารชานตงเป็นอาหารจีนที่มีความโดดเด่นในด้านเป็นอาหารในราชสำนัก อาหารสัวเถาเน้นในการตุ๋นและเคี่ยวเปื่อย รสชาติของอาหารที่เปื่อยนุ่มจนแทบละลายเมื่อถูกลิ้น อาหารชานตงเป็นอาหารจีนที่มีความโดดเด่นในด้านเป็นอาหารในราชสำนัก
รู้จักอาหารจีนกันแค่ไหน คนจีนจำนวนมหาศาลเฉพาะส่วนที่อาศัยอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ ที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลกว่า 9 ล้านตารางกิโลเมตร จึงมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันมากมายเหลือเกิน แตกต่างกันตั้งแต่ภูมิประเทศ ลมฟ้าอากาศ ผลผลิตด้านอาหาร ไปกระทั่งรสชาติอาหารที่ชอบของคนจีนแต่ละท้องถิ่น ความแตกต่างเหล่านี้แหละ คือมูลเหตุสำคัญที่สุดที่ก่อให้เกิดการผสมผสานการทำอาหารที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงของคนจีนในท้องถิ่นที่ต่างกัน มาประกอบส่วนกันขึ้น ก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมการกินอย่างมีอัตลักษณ์ของคนจีน และเรียกรวมกันว่าอาหารจีน ตัวอย่างเช่น พื้นที่ตามแนวชายฝั่งย่อมอุดมสมบูรณ์ด้วยกุ้ง หอย ปู ปลา และสัตว์ทะเลของทะเล คนในพื้นที่ชายฝั่งทะเลจึงคุ้นเคยกับอาหารที่ใช้วัตถุดิบจากทะเล ส่วนคนที่อาศัยตามป่าตามเขาตามทุ่งราบลุ่มน้ำต่างๆ ก็ย่อมอาศัยสิ่งที่ได้จากป่าเขาทุ่งราบและลุ่มน้ำมาเป็นอาหาร ในแง่ของลมฟ้าอากาศ ภาคเหนือของจีนมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ผู้คนจึงเคยชินกับอาหารที่มันเค็มและมีสีเข้ม ส่วนทางภาคใต้อากาศร้อนถึงร้อนอบอ้าว คนจึงชอบอาหารที่รสจืดหน่อย พื้นที่ทางเสฉวน ยูนนาน กุ้ยโจว และหูหนาน มีฝนตกค่อนข้างชุก อากาศชื้นมาก คนจึงนิยมอาหารรสเผ็ด กินพริกเพื่อขับลมขจัดความชื้นในร่างกาย
ดังนั้นการที่อาหารจีนในแต่ละพื้นที่มีสไตล์ที่แตกต่างกัน สภาพลมฟ้าอากาศและวิธีทำอาหาร จึงเป็นมูลเหตุสำคัญอย่างหนึ่งด้วย นอกจากนี้สไตล์การทำอาหารที่ต่างกันไม่เพียงขึ้นอยู่กับวิธีทำอาหารเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับการใช้วัตถุดิบและส่วนผสมต่างๆที่มีลักษณะพิเศษต่างกันไป แน่นอนว่ามีวัตถุดิบส่วนผสมบางอย่างที่เหมือนกัน เช่น ขิง กระเทียม ต้นหอม ซีอิ๊ว น้ำส้มหมัก น้ำตาล น้ำมันงา และเต้าเจี้ยว แต่กระนั้นอาหารที่ปรุงออกมาก็มีลักษณะต่างกัน เรามาเริ่มกันที่อาหารหลัก คนจีนมีคำกล่าวว่า คนใต้กินข้าวเจ้าข้าวเหนียว หุงเป็นข้าวสวยข้าวต้ม และรวมไปถึงเส้นขนมจีน เส้นก๋วยเตี๋ยว แม้กระทั่งข้าวหมาก คนกวางตุ้งเอาแป้งข้าวเจ้ามาผสมน้ำ นึ่งให้สุกเรียกว่าหูฝัน แผ่นแป้งข้าวเจ้านึ่งสุกนี้มาทำเป็นของกินได้หลายชนิด เช่น ม้วนห่อเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด ตัดเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว หรือทำเป็นติ่มซำชนิดหนึ่ง คือ ฝันโก้ คนทางภาคเหนือกินแป้งหมี่ คือใช้แป้งสาลีทำเป็นเส้นบะหมี่นานาชนิด เช่น ราเมียน หรือบะหมี่ดึงมือ ที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าราเม็ง หมั่นโถว ซาลาเปา เป็นต้น
ฮุยรสหวานนำ อาหารหูเป่ยรสเค็มนำ อาหารเจียงซูรสจืด อาหารฮกเกี้ยนและอาหารเจ้อเจียงรสเค็มระคนหวาน อาหารในหนิงเซี่ย เหอหนาน ส่านซี กานฮุยรสหวานนำ อาหารหูเป่ยรสเค็มนำ อาหารเจียงซูรสจืด อาหารฮกเกี้ยนและอาหารเจ้อเจียงรสเค็มระคนหวาน อาหารในหนิงเซี่ย เหอหนาน ส่านซี กานซู และชิงไห่ รสเผ็ดระคนหวานและออกเค็ม อาหารซานซีเน้นใส่น้ำส้มหมัก รสเปรี้ยวละมุน อาหารซานตงเค็มด้วยเกลือ อาหารหนิงเซี่ย จี๋หลิน และเฮยหลงเจียง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเค็มและเปรี้ยว อาหารกุ้ยโจว เจียงซี และหูหนาน เน้นพริกและกระเทียม อาหารเสฉวนรสเผ็ดและชาปลายลิ้น อาหาร
และอย่างสุดท้ายนะคะ วัฒนธรรมการกินของจีน ชาวจีนพิถีพิถันในการจัดโต๊ะอาหาร ซึ่งวัฒนธรรมจีนเน้นพิธีรีตองการจัดเลี้ยงโต๊ะจีน เจ้าภาพจะนั่งในที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับประตู แขกที่มีความสำคัญสูงสุดจะนั่งขวามือของเจ้าภาพ แขกที่มีความสำคัญอันดับที่สองจะนั่งซ้ายมือของเจ้าภาพ ส่วนเจ้าภาพรองจะนั่งอยู่ตรงข้ามกับเจ้าภาพหลัก แล้วแขกที่มีความสำคัญอันดับที่สามจะนั่งอยู่ขวามือของเจ้าภาพรอง แขกที่มีความสำคัญอันดับที่สี่จะนั่งอยู่ซ้ายมือของเจ้าภาพรอง การจัดลำดับแบบนี้ก็เพราะว่า เมืองจีนถือว่าขวาเป็นหลัก การเสิร์ฟก็มีพิธีรีตองด้วย อาหารจีนประกอบด้วยอาหารจานเย็น อาหารจานหลัก ขนมหรือของหวาน และผลไม้ อันดับแรกจะเสิร์ฟอาหารจานเย็นก่อน แล้วตามด้วยอาหารจานหลัก ซึ่งจะเป็นหมู ปลา แกง และผักต่างๆ แล้วจึงจะเป็นขนมหรือของหวาน และสุดท้ายจะเสิร์ฟผลไม้ตอนที่แขกทานอิ่มแล้ว ตอนเสิร์ฟอาหารหลักก็มีข้อกำหนดด้วย โดยจะเสิร์ฟอาหารหนึ่งอาหารรสจัดอย่างหนึ่งสลับกัน นอกจากนี้จำนวนอาหารที่เสิร์ฟก็พิถีพิถันด้วย จำนวนของอาหารโต๊ะจีนจะเป็นเลขคู่ เพราะคนจีนถือว่าเลขคู่เป็นตัวเลขสิริมงคล ในการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนนั้นไม่ว่าจะเป็นอาหารจานเย็นหรืออาหารจานหลัก ล้วนจะต้องเป็นเลขคู่ และอาหารจานนี้มักจะเป็น 6 อย่างหรือ 12 อย่าง ดูตามจำนวนคน อย่างไรก็ตามการที่อาหารจีนจะเป็นที่นิยมในทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นชาวตะวันออกหรือชาวตะวันตก สาเหตุสำคัญก็คือความอร่อยแห่งรสชาตินั่นเองค่ะ
你喜欢吃我喜欢海鲜。
Don't lie to me.